คุณจำสูตรนี้ไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ขนมต้มมันไข่อร่อยทำง่ายมากๆ แป้งเขานุ่มไม่เหนียว เรามาเริ่มทำตัวไส้กันก่อนเลยค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว สองร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำเปล่านิดหน่อย เอาไปตั้งไฟจนกระทั่งน้ำตาลละลายแล้วเดือดแบบนี้เลยนะคะ แล้วใช้มะพร้าวทึนทึกขูดฝอย สี่ร้อย กรัม ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งเลยตัวเอง ถ้าไม่แห้งเดี๋ยวเราเอามาปั้นเป็นก้อนยาก พอเขาแห้งปุ๊บปิดเตาพักให้เย็นแล้วก็เอามาอบควันเทียนไว้เลยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องอบนะจ๊ะตัวเอง ทีนี้เรามาทำตัวแป้งกันค่ะ เราจะใช้มันไข่ สองร้อย กรัมนะคะ ในถ้วยที่เหลือเอาไว้ทำกินนะตัวเอง นึ่งจนกระทั่งเขาสุก พอเขาสุกปุ๊บเอามายีเลยค่ะ ยีด้วยส้อมขณะร้อนๆจะยีง่ายๆนะคะ และเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือ ยี่สิบเอ็ด ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ พอเขาเริ่มนวดได้แล้วเราก็จะค่อยๆใส่กะทิไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นวดจนหมดผงแป้งจนเนื้อเนียนเลยนะตัวเอง ลักษณะของแป้งที่ได้อะค่ะ ก็จะเป็นแบบว่านุ่มๆมือไม่ร่วน ไม่แข็งเกินไป ไม่เละเกินไปนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราเรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ เอาแป้งนะ แบ่งออกมาค่ะ แล้วก็แผ่ๆ แล้วก็ไส้มะพร้าว แล้วก็ปั้นเป็นก้อนพอดีพอดีเนาะตัวเอง จะเล็กจะใหญ่นี่ขึ้นอยู่กับไส้เลยค่ะ ปั้นกันไปแบบนี้จนหมดเลยนะคะตัวเอง ทีนี้พอหมดแล้วเราก็เตรียมไปตั้งน้ำให้เดือดเลยจ้ะ ทีนี้เราจะเตรียมมะพร้าวทึนทึกไว้อีกประมาณครึ่งถึงหนึ่งลูกนะตัวเอง ขูดขูดเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ เราจะเอามาปิดกระมังเลยตัวเองให้ไอร้อนเขานะคะ มะพร้าวของเราจะได้โดนความร้อนคลุกเกลือนิดนึงนะ ให้เขาเค็มพอปะแล่มปะแล่ม พอน้ำเดือดแบบนี้ปุ๊บเราจะเอาขนมใส่ไปทั้งหมดเลยจ้ะ คนเขาหน่อยนะ คนให้ถึงก้นกระมัง ขนมจะได้ไม่ติดก้นกระมังอะตัวเอง แล้วก็รอให้เขาลอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราจะปล่อยให้เขาลอยต่ออีกประมาณ สาม นาที เพื่อให้มั่นใจว่าแป้งเขาสุกดี แล้วตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำจริงๆเลยนะตัวเอง แล้วเอาไปคลุกกับมะพร้าวที่ขูดฝอยไว้อะค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วมะพร้าวเลยนะตัวเอง แค่นี้พร้อมหม่ำแล้วรสชาติที่ได้คือขอบอกเลยว่าหอมกะทิ หอมมะพร้าว ไส้มะพร้าวที่เราอบควันเทียนนะคะ หวานกำลังพอดี แป้งเขาจะนุ่มแต่ไม่เหนียว ตัวเองคนแก่กินได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะติดคอนะคะ ลองทำกันดูนะเพื่อนๆ อร่อยทำง่ายมากๆ แล้วถ้าแป้งที่เหลือนะ เราสามารถทำเป็นแป้งบัวลอยได้เลยนะตัวเองสูตรนี้ อร่อยอดใจไว้ไม่ไหวตัวเองกินไปหลายลูกเลย มันลงตัวมากๆ ลองทำกันดูนะจ๊ะ